ก็ เอ่อเช้านี้ก็มาฟังเพลง แนวอีสานนะฮะ เอ่อของ อะไรพวกเราชมเอ่อสมาคมคนตาบอดอุดรธานีนะฮะ แต่พอดีผมจำไม่ได้แล้วเมื่อวานนี้มัน เออผม ผมบันทึกเพลง เพลงไปแล้วเพลงหนึ่งนะตอน เมื่อคืนแต่ว่า จำไม่ได้ว่าบันทึกอันไหนมันมีสองเพลงงั้นก็ ฟังซ้ำหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าจะเปิดชุดของอันนี้เนี่ย คือเป็นแนวอีสานนะฮะคือทำไว้สองเพลง จำไม่ได้เมื่อวานเปิดอันไหน งั้นก็ คงจะขอรบกวนเปิดทั้งสองอัน ถ้าซ้ำก็ไม่ต้องโกรธกันนะฮะก็เลื่อน เอ่อ เลื่อนคลิปวิดีโอข้ามอันที่ ฟังแล้วไปก็ได้นะฮะ งั้นก็ลองดูนะฮะ ถ้าถ้าคนเห็น บนจอนะฮะ อันนี้ผมเข้ามาใน Suno เอ ไอ เป็นตัว เอ ไอ สร้างเพลงนะฮะ ถ้าเราลงมา ในเพลงที่ห้านะฮะกับที่หก มันจะขึ้นชื่อเพลงว่า Untitled คือผมลืมใส่ชื่อนะฮะ แต่มันจะบอกแนวไว้ว่า หมอลำอีสานก็คือเป็นแนวหมอลำอีสานนะฮะ งั้นก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ ลงเจ้าอันบนก่อนแล้วกันนะ
เรามารวมตัวกันในที่แห่งนี้ ไม่มีสารแยกแต่มีหัวใจที่สว่าง ไม่ดวงตาจะมืดมัวแต่ใจยังใส สมาคมคนตาบอดอุดรธานี รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีแยกกันเดิน แม้ลาพวกนี้แต่ใจยังสว่าง เพื่อความรักและน้ำใจ ที่ไม่จางหาย เรา มารวมตัวกันในที่แห่งนี้ ไม่มีแสงแดดแต่มีหัวใจที่สว่าง แม้ดวงตาจะมืดมัวแต่ใจยังใส สมาคมคนตาบอดอุดรธานี รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีกันแยก แม้โลกดวงนี้แต่ใจยังสว่าง ด้วยความรักและน้ำใจ ที่ไม่จางหาย รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีกันแยก แม้โลกดวงนี้แต่ใจยังสว่าง ด้วยความรักและน้ำใจ ที่ไม่จางหาย
ก็อีกเพลงแล้วกันฮะ
เรามารวมตัวกันในที่แห่งนี้ ไม่มีแสงแดดแต่มีหัวใจ ที่สว่าง แม้ดวงตาจะมืดมัวแต่ใจยังใส สมาคมคนตาบอดอุดรธานี รวมใจเป็นไม่เดียวไม่มีเพียงเรา แย่ลงนั้นนี้แต่ใจยังสว่างด้วยความรักไม่ลามใจ ที่ไม่จางหาย เรามารวมตัวกันในที่แห่งนี้ ไม่มีแสงแดดแต่มีหัวใจ ที่สวย แม้ดวงตาจะมืดมัวแต่ใจยังใส สมาคมคนตาบอดตาบอดเคย ร้องจ้าเป็นหนึ่งเดียวไม่มีกันเดิมแม้โลกมันนี้แค่ใจยังสว่างแม้ความรักไม่ล้างใจ ที่ไม่จางหาย รวมใจเป็นหนึ่งเดียวไม่มีแต่งานแม้โลกมันนี้แต่ใจยังสว่างแม้ความรักไม่ล้างใจ ที่ไม่จางหาย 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 ออกมารวมตัวกันมีแค่หันนี้ไม่มีแสงแดดแต่มีหัวใจ ที่สว่าง
ครับก็ ไปแล้วนะฮะเพลงแนวอีสาน ก็เช้านี้ก็เอ่อขอให้ทุกคน มีพลังนะฮะต่อสู้ต่อไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ และขอให้ทุกคน มีความสุขนะฮะแล้วก็ บุญรักษานะครับ สวัสดีครับ